หลายคนนะครับสงสัยว่าเวลาผมแพ็คของเนี่ยออเดอร์สองออเดอร์สามออเดอร์จังซี้หรือหนึ่งออเดอร์จังซี้นะครับผมออกไปส่งเนี่ย มันคุ้มบ่ นะครับ มันบ่คุ้มดอกพี่น้องนะครับจั่งใดก็บ่คุ้มเติมน้ำมันก็ไปแล้วร้อยหนึ่ง นะครับปกติเนี่ย ผมก็สิไอ้ ให้รถให้รถขนส่งน่ะเขาเข้ามาเอานะครับมีพนักงานผมเรียกนะครับแชทไปหาเขาเขาเจ้าก็สิเข้ามารับนะครับ อ่าถ้าหลายๆนะครับออเดอร์ประมาณสัก ห้าออเดอร์หกออเดอร์จั่งซี้จนไปถึงสิบออเดอร์จั่งซี้นะครับอันนี้ผมก็สิออกไปส่งเองนะผมออกไปส่งเอง ถ้า ถ้าเราให้พนักงานน่ะเขามารับนะครับเงินเนี่ย มันก็สิได้ช้าเพราะว่าส่วนมากลูกค้าเขาสิ เก็บ ซี โอ ดี นะครับเก็บเงินปลายทางแม่นบ่ พอถ้าพนักงานเขามารับนี่เขาก็สิเขาบ่ได้ส่งเลยนะครับมันก็สิเป็นรอบถัดไปนะครับถ้าเราไปส่งเองจั่งซี้เขาก็สิส่งให้เราเลย นะครับเต็มที่หนึ่งถึงสองมื้อถึงมือลูกค้าเราบ่ต้องรอโดน นะครับเราบ่ต้องรอโดน ซี โอ ดี มันก็สิเข้าเร็ว นะครับปกติถ้าให้เขาเขามารับก็สิสามมื้อมันก็สิเข้าถ้าเราไปส่งเอง หนึ่งถึงสองมื้อนะครับขึ้นอยู่กับจังหวัด นะครับถ้าน้อยผมก็บ่ไปมันบ่คุ้มอีหลี นะครับก็สิเขาเจ้าก็สิเข้ามาเอาอย่างที่ผมแจ้ง นะครับเราเรียกได้เลยนะครับ อ่าเรียกพนักงานน่ะ อ่าโทรหาเขานะครับหรือไลน์หาเขาก็ได้นะครับของผมมารับสมัคร ซี โอ ดี นะครับของอ่าขนส่งสีส้มบางทีเขาเจ้าก็สิเข้ามาเอา